สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายชวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายสัญญาสังสินชัย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมเมืองคนดี ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายประเวศไทยประยูร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามสถานการณ์ และผลการปฏิบัติงานของคณะทำงาน รวมทั้งแผนปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามนโยบายรัฐบาล โดยประธานในที่ประชุมได้เร่งรัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินงานให้บรรลุตามกรอบแนวทางที่วางไว้ พร้อมเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในทุกพื้นที่อย่างจริงจังและต่อเนื่อง เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายชวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมประชุมกลุ่มย่อย คณะอนุกรรมการพิจารณาอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องเกาะพังงาน ชั้นสอง ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีนายนันทวัฒน์เจริญวรรณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานการประชุม เพื่อติดตามและพิจารณาสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ สังคม และแรงงานของจังหวัด ชี้แจงแผนการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรอบแนวทาง และหลักเกณฑ์ทบทวนความเหมาะสมของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัด และความคิดเห็นเกี่ยวกับผลกระทบจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ต่ออัตราค่าจ้างขั้นต่ำของจังหวัด วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายชวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายอักษรพยาบาล นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในการพัฒนาจังหวัด สี่จุดศูนย์ ใน สาม มิติ ณ ห้องประชุมนางยวน ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผ่านระบบซูมมีตติ้ง โดยมีนายศักดาพรรัตนสุภา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นผู้นำเสนอผลการดำเนินงาน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายชวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายประเวศไทยประยูร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมเมืองคนดี ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและปัญหาอุปสรรคผ่านระบบซูมมีตติ้ง เลิกต่อมา ในเวลา สิบนาฬิกา นายชวลิตบุญญานุกูลกิจ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้นายลักชาติเลิศไกล นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และเจ้าหน้าที่จากสำนักงาน เข้าร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ บริษัทเบสลาแท็กจำกัด มีพนักงานจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มีการดำเนินการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ฝึกซ้อมโดยเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับวิชาชีพ ของบริษัท ซึ่งได้ขออนุญาตแผนฝึกซ้อมต่อสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้ว สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้รับคำร้องครเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ แห่ง หก คน จำนวนเงินของลูกจ้างรวมประมาณ แปดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท เป็นค่าจ้างจำนวน ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ค่าหลักประกันการทำงานจำนวน สามหมื่นหนึ่งพัน บาท และค่าอื่นๆจำนวน สองพัน บาท มีผู้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองแรงงานจำนวน สอง คน และได้มีการรับเอกสารด้านความปลอดภัยในการทำงานจำนวน สามสิบเจ็ด ฉบับ ผลการปฏิบัติงานการตรวจเรือ ณ ศูนย์แจ้งเรือเข้าออกไปโป้สุราษฎร์ธานี จุดตรวจเรือประมงส่วนหน้าดอนสัก และจุดตรวจเรือประมงส่วนหน้าเกาะสมุย ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการตรวจเรือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลำ จำนวนลูกจ้าง เจ็ดร้อยสามสิบ คน สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพจ เฟซบุ๊ก และช่องทาง YouTube ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ